ไปเยอะเจ้าหมู <laughs> เอามาให้แบบนี้เลย ไปเลย เฮ้ยน่ะ ไปเลย หมาน้อยไปเลย น้อยสำหรับแม่นั่นแหละ เร็ว ไปนั่งตรงโน้นไปเร็วๆๆแม่จะนั่งเฝ้าเร็วๆ ไปเย็นบอลอยู่ๆไปเลย ไปเลยไปเลยตุ๊บปึ้ง ไปเลย อืมอืมอืม อืม บ้าแจ็คอ่ะ โอ้ยแทนดูจังเลยแทนดูจังเลยไปนั่งเดี๋ยวมันมีนั่งรอ ไปนั่งเล่น <laughs> ไปเล่น <laughs> ไปวิ่งเล่นวะ ไปวิ่งเล่นอยากหอมแม่หอมข่อยโอ๊ย <laughs> ไปนั่งเลย ไปโน่นเลย ไปเร็ว แม่จะนั่งพักผ่อนรอไปเร็วๆเข้า เร็วๆโอ๊ยไปโชว์ด่าให้ท่านผู้ชมดูเลยเร็วๆเข้า เร็ว ไปวิ่งให้ท่านผู้ชมดูก่อน <laughs> ไม่เหม็น มาดมขากหลาย มาจุบกันทำไมนะเอามานั่งตักสมบัติโอ๊ย <laughs> นั่งตักได้ไหนพี่น้องนั่งตักแม่นั่นไม่ใช่อะไรนั่นนี่ <laughs> เดี๋ยวจะล้มตายกันทั้งแม่ทั้งลูกไปเลย นั่นน่ะ เร็ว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 จึงจึงจึง นั่นแล้ว เล่นบอลเล่นบอล เล่นบอลให้แม่ดูหน่อย เล่นบอลให้แม่ดูโอ้ ไงท้องเลย ไงท้องเยอะโอ้ไหนท้องเยอะ อ้ไหนท้องเยอะ ดีใจหลาย โอ้ย อ้าวอย่าทำพอเพิ่นออกมาหยอกคักพอก็เลยเอามาหยอกแต่หมาขอละเงิดหลาย คนมักหมาเนาะ คนมักหมามักแมว จ้า <laughs> มากินพุงมันเลยดิกินพุงมันเลยดิกินพุงมันเลย พุ่นน่ะ ตีลังกาแปดตลบแปดตลบ <laughs> เมื่อย มันก็เอาใบไม้จังซี่แหละพี่น้องเข้าบ้านบัดนี้ <laughs> พุ่นน่ะ ร้อยตลบโลด แล้วเจ้านาย ถ้าแม่ไม่ออกบ้านด้วยเขาก็จะออกอยู่นั่นแหละนะ เราต้องคอยเปิดประตู ทุกประมาณน่าจะ20 นาทีเขาอยู่ไม่ได้ เพราะว่าเราเปิดฮีตเตอร์ในบ้านเนาะเราจะเปิดเครื่องทำความอุ่นนะทั่วบ้าน แต่ทีนี้เขารู้สึกร้อนเขาอยู่ไม่ได้อะแต่คนหนาว คนกับแมวเนี่ยหนาวหนาวจัด จอดวันนี้แล้ว พี่ พี่เอ้ยพี่มานี่เลยพี่พี่ พี่เรียกพี่ก่อน พี่พี่พี่ เรียกพี่มาเร็ว พี่มาหาน้องเร็วมาเล่นกับน้องเลยพี่เร็ว จอด เสียงอะไรวะ ไอ้เด็ก หาจอดดีกว่าเว้ย จอดมาเร็วจอดมา จอดมาเร็วมาเร็วเร็ว จอดจอด โอ้ยอ้าเออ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  โอ้ยเนาะ มาแล้วก็มาโดดซับโหลดเลย โดดซับแม่โหลดเด้เด็กหน่อยมันนี่ เดี๋ยว โทรศัพท์เก็บหลุดมือตัวเนี้ย มันหนาว เมื่อกี้เพิ่งจะทำไอ้นั่น ทำบ้านให้แมวแมวจรน่ะนะ แบบเอาโฟมที่นอนน่ะที่เป็นไอ้สีเหลืองๆขาวๆที่นุ่มๆน่ะ นั่นแหละ แกะออกอันที่เราเอาให้หมานอนน่ะนะ จะหรือจะซื้อใหม่ให้เขาแล้วทีนี้เอาไปให้แมวนอนสงสารเขา เพราะว่าหนาวมันแบบแช่แข็งเลยอะอากาศแย่อากาศไม่ดี น่าสงสารมากเขาจะหนาว เวลาเราเอาอาหารให้เนี่ยเราเอาอาหารอุ่นๆให้เขาน้ำอุ่นน้ำอุ่นๆให้เสมอเลยนะ โอ๊ย เสียงลม ปนะเบิ่งโอ้ยต้นไม้ต้นนี้สุดยอดเลย โอ้โหใหญ่มาก อันนี้ในกล้องนะเพราะว่าฉันไม่ได้ขยายนะพี่น้อง แต่จริงๆนะใหญ่มากเลยโอบสองคนน่ะ โอ้โหบ่แม่น อย่างต่ำมันก็ต้อง โอ้ย หลายปีอยู่ดอกนี่เนาะ หลายกว่า 60 ปีอยู่ ข่อยว่าข่อยเดาเอาเด้ เพราะมันใหญ่มากเลย อายุแก่มากๆ เลย เพราะพ่อตาคนที่บอกว่า ตอนแรกว่าให้เขามาเอา เขาบอก โอ้ย ฉันเกิดมา ฉันก็เห็นเลยว่าซั่นเนาะ เออ แสดงว่าไอ้ที่ตรงนี้น่ะ ตอนแรกมันยังไม่มีบ้านไง มันยังไม่เป็นบ้าน มันเป็นแค่ที่สวนเขาเฉยๆ เออ นั่นแหละ แกจะเพิ่งจะพากันทำธุรกิจเมื่อ ได้ประมาณ 10 ปีให้หลังนั่นแหละ เออ แต่ว่าบ้านเพิ่งจะสร้าง เออ มันจะเป็น เมื่อก่อนมันจะเป็นแค่แบบบ้านพักเฉยๆ บ้านพักหลังเล็กๆ อะไรเงี้ย แบบว่าเขาทำธุรกิจไอ้จอดเรือ รับจ้างจอดเรือ เพราะฝั่งตรงข้ามเขาเป็นแม่น้ำ ฝั่งตรงข้ามบ้านฉันนั้นเป็นแม่น้ำเนาะ คนที่มีบ้านเขาก็จะมา <coughs> ฝากจอดเรืออะไรเงี้ย แล้วก็ซ่อมรถ ซ่อมรถบัสนักเรียนน่ะ นั่นแหละ ที่โกดังเรานั่นแหละ แล้วทีนี้แกเพิ่งมาสร้างบ้าน สร้างบ้านแล้วก็แบบ ก็คงจะวางแผนว่า พอสร้างบ้านเสร็จแล้วก็จะขาย ก็จริงๆ พอแกสร้างเสร็จนะ ได้ประมาณ 5 เดือน แกก็ขายให้เราเลย เออ เพราะฉะนั้นบ้านยังใหม่กิ๊กเลย เป็นอย่างนั้นแหละ <coughs> ต่อให้ใหม่ยังไง ถ้ามันไม่ใช่สไตล์ของแฟนเรา แกก็รื้อออกหมดเหมือนเดิม อย่างปกติเป็นบ้านพรมนะ พื้นเป็นพรมหมดเลย โอ้ยแม่เจ้า พ่อใหญ่คนนี้รื้อออกหมดเลยค่ะ ฉันนี่ โอ้ น้ำตาแทบเล็ด เป็นอะไรของคุณประมาณนั้นนะ เออ แต่ว่าก็เหตุผลก็ฟังขึ้นอยู่ เพราะว่าเรามีสัตว์เยอะ แล้วทีนี้ปัญหาคือว่าหลายอย่างปัญหาที่มีสัตว์เลี้ยง ถ้าเรารักที่จะมีสัตว์เลี้ยง แต่เราต้องไม่มีเฟอร์นิเจอร์ทั้งหลายแหละ โซฟงโซฟา โต๊ะเต๊ะไม่มีเลย เพราะเขาทำลายหมดเลย แล้วเพราะฉะนั้นเราไม่มีอยู่ที่บ้านเก่าแล้ว เราบริจาค ไม่ใช่บริจาคแล้วเอาให้เพื่อนเขาน่ะ ก็เท่ากับบริจาคแล้วให้เพื่อนเขาไปหมด โอ้โห ต้นนี้ก็อันตรายแท้เนี่ย พุ้นน่ะ ป๊าด ดิ นี่ต้นไม้แห้งสองต้นนี่ลมมาฉันก็เสียวสยอง นี่แหละ ก็เป็นแค่นั้น รื้อใหม่ปรับปรุงใหม่ แกบอกว่า เออ ให้มันขายได้เยอะกว่าที่เราขาย เขาขายให้เรานะ ปรับปรุงใหม่หมด เออ อ่ะ